ก็คือมาเกียนสตรีมเมอร์คนเดิมนะ แต่เป็น EP 2 นะครับผม EP แรกถ้าชอบก็สนุกกันไหมครับ เป็น EP แรกนะ แต่ EP นี้อาจจะลงอีกหลายวันหน่อยนะ พอดียังไม่ได้ตัดนะ แต่ EP แรกน่าจะตัดวันพรุ่งนี้เนาะ เพราะวันพรุ่งนี้ผมน่าจะว่างพอดีนะครับ เดี๋ยวตัดให้นะครับ เป็นเกมสตรีมเมอร์นะครับผมอาจจะลงไปแล้วนะ อันนี้เป็น EP 2 แล้วกันนะครับเนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์เหมือนเดิมนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ แล้วแต่ปกคลิปก็จะบอกแล้วนะว่าเล่นตัวไหนนะ ไปดูกันเลยดีกว่า
Weapon here. Snare prime.
Shutting them down. One suppressed.
ใน smoke ตัวหนึ่งอะใน smoke ตัวหนึ่ง
Cutting through. Reloading.
ขอโทษครับ
เรา
What the fuck?
No surprises.
มีคนมาทางอ้อมหลังคนหนึ่งนะ
Planted.
แฟงตัวหนึ่งใช่ไหม
Throwing net.
Last player standing.
ไป
Die.
หลัง
Three.
One enemy remaining.
ฮัลโหลครับ
ได้ยังพอเสี่ยงโชคได้ต่อเลย
Deployed. One suppressed.
เบอร์โตเอนะ
Dead.
เฮเว่นครับ จอกรอบมาแล้วไป rotate ดีกว่า mid Gekko ใช่ไหม บีมผมว่าน่าจะอยู่กลาง เข้า B ได้ครับ
ลองขวานะ
ไม่มี
Cutting through.
อู้หันไม่ทัน
แพนนะครับแพนนะ
โทษผมหันไม่ทัน
Brimstone's dead. My ult's ready.
One enemy remaining.
Fake teleport. Time to jump.
And we're clear.
สวยครับ
They have not won yet.
Trap set. They're prime.
Right here.
I'm afraid this might get bad.
Suppressing.
ขวาใกล้พี่สวยครับ
Can't use that.
Back site ตัวครับ back site ตัว
back site back site ตัวนึง
Time to jump. Countermeasure broken.
บนตัวครับบนตัว
เดี๋ยวมันไม่โดนแฟดเหรอ หลังซ้ายหลังซ้าย
Spike down A.
Not another step.
สวยครับ
บนตัวนะบนตัว
แทนเล่นเวลาได้พี่ CT ครับพี่ CT
One enemy remaining.
ตัวพี่สแกนให้เพื่อนก็ได้นะถ้าแฟนเสร็จ
Last player.
โอ้
รอ
ไม่น่าผิด
Shutting them down.
เอ้ยหลังซ้ายพี่หลังซ้าย CT ครับ CT
One suppressed.
No peeking.
เชลิปเชลิป
ต้องเก็บปืนอะไรพี่
โอเค
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาออกมาแล้วพี่
สวย
ค่ะ เป็นใช่ค่ะคุณเล่น
อะไรนะครับ
I'll cut through.
อ๋อป่าค่ะป่าป่าป่า
โอเค มัน eco นะพี่ เดี๋ยวผมว่าเก็บให้ ขวาตรงนี้พี่ไป
Dropping smokes.
ตอนเราเขายิง
Idiot. I'll handle this.
ที่พี่โยนโดนปืนในเพื่อนปาทิ้งข้างล่างเลยพี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
I'm back.
Spike down A. One enemy remaining.
แผ่นนั้นหน่อยพี่แผ่นนั้นหน่อย
I have the spike. Cutting through.
ตัวท้ายไม่เห็นนะ
ผมว่าน่าจะแฟงระวังแฟง ที่ดีเดี๋ยวหาเอ้ยเอเวน พี่ ผมว่าตีบีไหมรอบนี้
Time to jump.
บิม40ครับอยู่มิด
ไอโซ่เจ็บครับ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้วจ้าเกือบแล้วจ้า แฟงครับพี่
Last player standing. One enemy remaining.
เล่นเวลาได้ครับเล่นเวลาได้แบบว่าเล่นแบบหลอกจ้ามัน อู้คม
It's you and me. I'm back. Fake teleport.
จากมิดนะหลังเข้า
แฟง
Shutting them down.
Cutting through.
โยนรู้ตัวหนึ่งนะ
Fake teleport. Cutting through.
Spike planted.
Out of charges.
วันทูปั๊บ
ไปสวยครับไปสวย
One enemy remaining.
เออตัวข้างหลังครับข้างหลัง
เธออยู่รู้อยู่หลัง
หลัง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 
Long.
สวย
ครับ
Well, they suck.
โอ้ทีมโคตรคมเลย
Fake teleport.
back site ตัวหนึ่งเลยตัวใคร
สวย
โอ้โหกูโดนคลาสสิกยิงตายเหี้ยกูจะบ้า
เจ็บไหมพี่เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยไม่โดนสักเม็ด
มันกลับ
Here.
Throwing net.
เบอร์โต้อยู่ A B นะ
No peeking.
Time to jump.
เบอร์โต้ไป B นะพี่ตรงนี้ครับ
แปด
Oh yeah! Monster on the loose!
แฟดให้เดี๋ยวแฟดให้
Barrier deployed.
120เวโต
No surprise.
ข้างบนข้างบนข้างบน
Target spotted B.
Don't get
One enemy remaining.
เร็ว
ด่านกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ตอนเราเปลี่ยนฝั่งอะ
Another step. Fake teleport. Cutting through.
Rotate A เลยครับผมดูกลางให้โอเคเบอร์โต้ตายในหลวงกลางให้เลย
อย่างนั้นมันไม่ดีนะ กลับมาต่อยไหมเอ้ยต่อย what the fuck
Closed.
มาเชลเหรอ รู้จักคาร์บอยเปล่า
Time to jump.
ซ้ายไม่มีใช่ปะหาย
อ่ะ B ครับ B
เซนเซอร์ยังไม่ดังนะคะ
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
สองที่เลยครับผม
Spike planted.
Bad luck.
One enemy remaining.
กูฟรีครับกูฟรีฟรีครับกูฟรีครับกูฟรีกูฟรีครบไหมหน่อยครับจีครับผม
Good try.
กูฟรี
Defenders win.
ผมที่แบกครับ
Call me when the world ends again. I'd hate to miss it.